สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับ จากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำการเลือกตัว Altcoin นะที่ทำเรื่องของตัว Smart Contract เนี่ยว่าเราจะมีวิธีเลือกยังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ดูภาพรวมตลาดกันนิดนึงนะ ภาพรวมตลาดวันนี้จริงๆก็แดงทั้งตลาดเลยนะ จริงๆภาพรวมใหญ่เลยเนี่ยภาพกว้างเลยเนี่ยทั้งตลาดหุ้นนะไม่ว่าจะหุ้นยุโรปนะหุ้นอเมริกานะ ก็แดงทั้งหมดนะหุ้นเอเชียก็แดงเหมือนกันมีตัวเซี่ยงเซี่ยงไฮ้นะที่เขียวขึ้นมานะ หุ้นอเมริกาแดงทองคำเองก็แดงเหมือนกันนะ ตลาดคริปโตเองก็แดงนะหลักใหญ่ใจความทุกคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะว่าเกิดปัจจุบันนี้เกิดความขัดแย้งในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศนะระหว่างตัวรัสเซียยูเครนแล้วก็อเมริกาอยู่เลยซึ่งก็ส่งผลกระทบกับทั้งตลาดเลยนะทั้งตลาดหุ้น ทั่วโลกนะแล้วก็ตลาดตัวคริปโตด้วยนะสัปดาห์หน้าเองเนี่ยก็จะมี ที่อเมริกาเนี่ยก็จะมีการออกกฎนะที่จะมาควบคุมตัวคริปโตทั้งหมดนะรวมทั้งตัว ซี บี ดี ซี ของเขาด้วยนะซึ่ง หลายๆคนรวมทั้ง Michael Saylor เองเนี่ยก็ออกมาพูดนะว่าจริงๆแล้วก็จะเป็นผลดีด้วยซ้ำนะกับ ตัว Ecosystem ตัวคริปโตทั้งหมดนะที่จะได้รับการ มีกฎที่ชัดเจนแล้วก็จะได้รับการยอมรับจากสถาบันการเงินจากบริษัทใหญ่ๆต่างๆที่เขาต้องการที่จะถือตัว Bitcoin หรือว่าตัวคริปโตอื่นๆไว้ใน balance sheet ของเขาเนี่ยก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับในแง่ของกฎหมายแล้วก็ในแง่ของการทำ Account ด้วยนะการทำบัญชีด้วยนะ ก็วันนี้เองโดยภาพรวมเนี่ยอย่างที่บอกก็ย่อต่ำลงมาทั้งหมดนะไม่ใช่แค่ตลาดคริปโตนะก็เป็นภาพกว้างนะของ เอ่อของผลกระทบที่เกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองและของประเทศรัสเซียอเมริกาแล้วก็ยูเคนะราคาบิตคอยราคา Bitcoin เองเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะก็ยังอยู่ในเทรนที่ย่อต่ำลงมาเรื่อยๆอยู่นะครับเลเวลถัดไปก็คงอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะมีแนวรับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะต้อง รอดูนะว่าจะมาแตะที่ ตรงนี้หรือเปล่านะในในระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่าความผันผวนหรือว่าเทรนขาลงตรงนี้ก็คงจะ มีอยู่ต่อไปนะแต่ในระยะยาวแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นว่าจะมีสินทรัพย์ตัวไหนนะที่จะ รักษามูลค่าได้ดีกว่าตัว Bitcoin นะ หรือแม้แต่ตัวทองคำเองด้วยผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรักษามูลค่าได้ดีกว่าตัว Bitcoin ได้นะ ก็วันนี้เองเนี่ยนอกจากตัว Bitcoin แล้วเนี่ยก็ยังมีตัวอื่นนะที่จะเป็นตัวที่สามารถที่จะรักษารักษามูลค่าเป็น Store of Value ได้นะ ก็ผมคิดว่าตัวเหล่านั้นเนี่ยก็คงจะเป็นโปรเจกต์ที่ทำในเรื่องของตัว Smart Contract นะวันนี้อยากจะมาพูดถึงนะว่ามีตัว Smart Contract ตัวไหนบ้างนะที่ที่เราจะเลือก มาถือในระยะยาวด้วยเนี่ยจะดูจากตรงไหนยังไงบ้างนะหลักๆเลยเนี่ยผมคิดว่าตัวที่เราจะมาดูเนี่ยก็คือมาดูตรงตัว total value นะที่ถูกล็อกในตัว smart contract ตัวนั้นๆนะซึ่งสามารถที่จะมาดูได้ในเว็บไซต์อย่างตัว DeFi Llama ซึ่งปัจจุบันเนี่ย total value lock ที่ถูกล็อกมากที่สุดเนี่ยอยู่ในตัว blockchain ที่มากที่สุดคือตัว Ethereum นะรองมาก็เป็นตัว Terra Avalanche นะตัว Binance Smart Chain ตัว Fantom ตัว Solana Polygon นะซึ่ง total value จำนวน total value lock จะบอกถึงจะบอกให้เราได้เห็นว่ามีการ adoption แล้วก็มีการใช้งานตัว blockchain ตัวนั้นๆเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะความน่าเชื่อถือมีความมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังบอกให้เราเห็นด้วยว่า coin ของตัว smart contract ตัวนั้นเนี่ยจะถูกล็อกไว้นะซึ่งก็นั่นหมายถึงว่าจะถูกตัดออกไปจาก supply ที่มีอยู่ในระบบด้วยนะครับนอกจากถูกที่ถูก stake ไว้เนี่ยถ้าถูกมาล็อกไว้ใน DeFi ต่างๆ ที่รันบน Ecosystem ของตัวแต่ละบล็อกเชนพวกนี้เนี่ย ก็ จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ตัด supply ออกจากระบบ แล้วก็เป็นอีกเป็นอีกเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ ดันราคาได้สูงขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากราคาแล้วเนี่ยก็บ่งบอกถึง Fundamental ด้วยนะว่ามีการใช้งานเพิ่มสูงขึ้นนะวันนี้ผมก็อยากจะมา พูดถึงนะตัว Smart Contract บางตัวนะที่ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนนี้นะกับตัว Smart Contract ต่างๆเหล่านี้ตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะอันดับหนึ่งเลยก็คือตัว Ethereum นะวันนี้ผมคงไม่ได้ไม่ได้พูดถึงตัว Ethereum นะเพราะทุกคนน่าจะทราบกันอยู่ดีอยู่แล้วว่ายังไงตัว Ethereum เนี่ยเกิดการ adoption ที่สุดอยู่แล้วนะมากที่สุดอยู่แล้วใน ใน ตัวโปรเจกต์ที่ทำในเรื่องของตัว Smart Contract นะตัวแรกที่ผมอยากจะพูดถึงวันนี้นะก็คือตัว Terra นะตัว Terra เองเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมีตัวโปรโตคอลมีตัว dApplication ที่รันบนตัว Terra Blockchain อยู่ประมาณ สิบแปด โปรโตคอลนะมี Total Value Lock อยู่ประมาณ สิบหกจุดเจ็ดหก พันล้านเหรียญนะซึ่งตัวโปรโตคอลหลักๆเลยเนี่ยที่ มีตัว Luna ไปถูกล็อกไว้นะก็จะเป็นตัว Anchor Protocol นะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ เป็นตัวที่ใช้ง่ายนะเป็น DeFi ตัวหนึ่งที่รันบนตัว Terra Blockchain นะซึ่งตัว Stablecoin ที่เป็นที่นิยมแล้วก็สามารถเอาไปฝากไว้ตรงนี้ได้นะก็คือตัว ยู เอส ที นะซึ่งให้ผลตอบแทนประมาณ สิบเก้า จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งก็ให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็ใช้ง่ายด้วยนะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทาง ทาง founder ของ ตัวโปรเจกต์ Terra เนี่ยก็มีการถูกถามนะ Do Kwon นะซึ่งเป็น founder ของตัวโปรเจกต์ Terra เนี่ยมีการถูกถามว่าจะทำยังไงถ้าเกิดตัว reserve นะของตัว ยู เอส ที เนี่ยมันกลายเป็นศูนย์นะในตัว Anchor Protocol นั้น Anchor Protocol ตัวเนี้ยนะ ทาง Do Kwon เองเนี่ยก็เลย เพื่อความมั่นใจและก็สบายใจของคนที่เอาตัว ยู เอส ที ไปฝากไว้ในตัว Anchor Protocol เนี่ยเขาก็เลย มีการที่จะ reserve นะ มูล มีการที่จะฝากตัว ยู เอส ที เนี่ยเข้าไปในตัว Anchor Protocol เพื่อที่จะเสริมสภาพคล่องเนี่ยเข้าไปอีกประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน ยู เอส ที นะซึ่งเขาจะ withdraw นะเขาจะมีการถอนตัว Luna ตัวโทเค็น Luna ตัว coin Luna ของเขาเนี่ยออกมาประมาณ เก้าจุดห้า ล้าน Luna นะในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะแล้วก็ swap ตัว Luna ตรงนี้เนี่ยไปเป็นตัว U เอ่อ ยู เอส ที นะซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วันนะซึ่งก็จะได้ มูลค่าประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เอ่อ สี่ร้อยห้าสิบ ยู เอส ที นะหรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญครับ ก็จะถูกมิ้นออกมานะ แล้วก็จะ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญเนี่ยก็จะถูกเป็น reserve เข้าไปในอยู่ในตัว Anchor Protocol นะเพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าตัว reserve ของมันจะไม่เป็นศูนย์นะ ก็เรียกว่า founder ของ Terra นั้นให้ความสำคัญนะและก็ให้ความสำคัญนะกับ feedback ที่ได้นะครับจาก community นะครับแล้วก็เราจะดูตัว adoption หรือว่าการยอมรับที่จะใช้ตัว ยู เอส ที เนี่ยก็มีการยอมรับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะอย่างทาง Kraken เองเนี่ยซึ่งเป็น exchange หนึ่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะมีการ list ตัว ยู เอส ที เนี่ยเข้าไปใน exchange ของเขาเพิ่มเข้าไปใน exchange ของเขาด้วยนะปัจจุบันเนี่ยตัว stablecoin ที่คนส่วนใหญ่ใช้กันเนี่ยก็คงจะเป็นตัว ยู เอส ดี ที แล้วก็ ยู เอส ดี ซี นะผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยตัว ยู เอส ที ก็จะเป็นอีก เอ่อก็จะเป็นอีก stablecoin ตัวหนึ่งที่จะมีการยอมรับ แล้วก็มีการใช้งานเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็การใช้งานที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆของตัว ยู เอส ที นั้นเนี่ยก็จะส่งผลดีนะกับราคาของตัว Luna ด้วยนะเพราะว่าตัว stablecoin ยู เอส ที เนี่ยเป็น algorithmic stablecoin นะไม่ได้เป็น stablecoin ที่ถูก back ด้วยเงินดอลลาร์จริงๆนะแต่ว่าถูก back ด้วยตัว coin ตัว Luna นะซึ่งมีตัว Smart Contract เนี่ยที่จะ balance ตัวมูลค่าของตัว Luna นะให้ back ตัว ยู เอส ที ให้มีมูลค่าอยู่หนึ่งเหรียญอยู่เสมอนะครับ ก็เราก็จะสังเกตว่าเส้นสีม่วงนั้นเนี่ย ก็คือตัว supply ของตัว ยู เอส ที เนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์นะโดยตรงนะกับราคาของตัว Luna ด้วยนะถ้าตัวเส้นสีม่วงเพิ่มสูงขึ้นนั่นหมายถึงก็คือมีการมีตัว ยู เอส ที supply สูงขึ้นตัว Luna ก็จะถูก burn มากขึ้นนะราคาของตัว Luna นั้นก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปด้วยนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นราคาย่อนั้นเนี่ยก็เป็นผลมาจาก ปัญหาใหญ่ภาพใหญ่นะครับซึ่งก็ส่งผลกระทบกับตัว Luna ตัวคริปโตแล้วก็จริงๆก็ กับตลาดหุ้นด้วยนะซึ่งถ้าเราจะมาดูราคาของตัว ลูน่าตอนนี้นะครับ ราคาของตัว Luna ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ประมาณสี่สิบแปดเหรียญนะซึ่งก็อยู่ที่แนวรับที่สำคัญเลยนะตรงนี้นะจริงๆแตะที่เส้น บี เอ็ม เอ สองร้อยด้วยซ้ำนะเส้นสีแดงตรงนี้นะถ้าย่อต่ำลงไปกว่านี้เนี่ยผมคิดว่าคงอยู่ที่ประมาณ มาที่ประมาณสี่สิบนะแล้วก็ยี่สิบห้า สิบเจ็ดแล้วก็สิบสามเหรียญนะซึ่งก็เป็นจุดที่มี price action อยู่นะแต่ว่าผมคิดว่า worst case ไม่น่าจะต่ำลงไปกว่า สี่สิบเหรียญนะ worst case นะซึ่งตรงนี้ก็เป็น price action ที่มี price action ค่อนข้างเยอะเลยนะทุกครั้งที่แตะตรงนี้ก็วิ่งกลับขึ้นไปได้นะ นั่นก็เป็นตัว ตัว Luna นะที่ อยากจะมาแนะนำแล้วก็อัปเดต ให้ฟังเป็นอีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งนะที่ ผมคิดว่าได้รับการ adoption เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเลยก็คือตัว Fantom นะ Fantom ก็เป็น Smart Contract อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะปัจจุบันนี้มี total value lock อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้าห้า พันล้านเหรียญนะอยู่อันดับที่ห้าอยู่นะตอนนี้ซึ่ง Fantom เองเนี่ยก็ เพิ่งจะมีทวิตออกมานะว่าจำนวน wallet ของเขาเนี่ยเพิ่งจะแตะไปที่ประมาณสองล้าน wallet นะครับ เขาเปรียบเทียบนะกับตัว Ethereum นะเมื่อประมาณปี สองพันสิบเจ็ด นะว่าเป็นช่วงที่ Ethereum มี wallet นั้นเนี่ยแตะที่ประมาณสองล้าน wallet นะแล้วหลังจากนั้นประมาณแปดเดือนเนี่ยตัว Ethereum ราคาของตัว Ethereum เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นสิบเอ็ดเท่านะครับดังนั้นเนี่ยเขาเลยใช้ assumption สมมติฐานเดียวกันนี้ว่า เออเราอาจจะเห็นตัว เอฟ ที เอ็ม เนี่ย เพิ่มสูงขึ้นสิบเอ็ดเท่าเนี่ยเหมือนตัว Ethereum ก็ได้นะในอีกแปดเดือนข้างหน้านะซึ่งราคาก็จะไปแตะที่ประมาณสามสิบ สามสิบเหรียญนะก็ต้องรอดูว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าแต่ในแง่ของการ adoption การใช้งานของตัว Fantom นั้นเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้น เรื่อยๆนะมีตัวแอปพลิเคชันมีตัว ดี เอฟ แอปพลิเคชันต่างๆที่ไป launch บนตัว Fantom Smart Contract เนี่ยเพิ่ม สูงขึ้นเรื่อยๆอย่างตัว Solid ตัวนี้นะซึ่งก็เป็นตัว M เอ เอ็ม เอ็ม นะ ก็เป็นตัว Decentralized Exchange อีกตัวหนึ่งนะครับที่ launch บนตัว Fantom นะตัว Artion นะเวอร์ชันสองก็ไลฟ์บนตัว Fantom ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีตัว Leverage Yield Farming นะตัว Alpha Finance นะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ launch บนตัว Fantom นะ สำหรับผมแล้ว Fantom ผมคิดว่ายังก็ยังมีอนาคตนะแล้วก็ Total Value Lock นั่นก็ยังจะเติบโตต่อขึ้นไปได้เรื่อยๆนะ ลองมาดูราคาตัว Fantom กันบ้างนะ Fantom เองปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เหรียญนะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด เหรียญถ้า ย่อต่ำลงไปกว่านี้เนี่ยก็อาจจะมาแตะที่ประมาณ หนึ่งจุด สามห้า เหรียญนะแล้วก็ต่ำลงต่ำลงไปกว่านั้นก็อาจจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเหรียญแต่ผมคิดว่า worst case ไม่น่าจะต่ำไปกว่า หนึ่งจุดสาม เหรียญนะปัจจุบันนี้ก็ย่อต่ำลงมากว่าเส้น ดี เอ็ม เอ สองร้อยนะเส้นสีแดงตรงนี้นะแต่ว่าก็ยัง อยู่ที่เลเวล แนวรับตรงนี้อยู่นะประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เหรียญนะก็ต้องดูกันต่อไปนะสำหรับตัว Fantom นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Avalanche นะตัว Avalanche นั้นเนี่ย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ปัจจุบันนี้มีโปรโตคอล ที่ Top Up มีตัว Application ต่างๆที่ Top Up บนตัว Avalanche Blockchain อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวโปรโตคอลนะครับแล้วก็มี Total Value Lock อยู่ประมาณ สิบหกจุดเจ็ดสอง พันล้านเหรียญนะ Total Value Lock เนี่ยก็อยู่อันดับสามนะ ตามตัว Terra แล้วก็ตัว Ethereum นะ แล้วก็ถ้าเราจะดูการใช้งานนะจำนวน transaction ต่อวันเนี่ยของตัว Avalanche เนี่ยที่อยู่บนบล็อกเชนตัว Avalanche เนี่ยก็ อยู่ที่จะประมาณ หนึ่ง ล้าน transaction ต่อวันแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะดูนี้เขาทาง Avalanche เนี่ยเขาทวิตออกมานะเขาเคลมมานะว่า ตัว network ของเขาเนี่ยใช้พลังงานน้อยมากนะ ซึ่งเทียบกับตัว Bitcoin ตัว Ethereum แล้วก็ตัว Solana ตัว Avalanche นั้นเนี่ยน้อยที่สุดนะเขาบอกว่า ตัว โปรเจกต์ต่างๆนะที่มาใช้ network ของตัว Avalanche เนี่ยจริงๆตัว Avalanche เนี่ยใช้พลังงานแค่ประมาณ จุดศูนย์ศูนย์สองแปดเปอร์เซ็นต์ของ ของ Ethereum ด้วยซ้ำนะของ Ethereum Network นะครับแล้วก็ใช้จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สามตัวนะแล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัว Bitcoin นะซึ่งอันนี้ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งนะตัว Ethereum เองก็ตัว Ethereum กับตัว Bitcoin ปัจจุบันยัง Proof of Work อยู่นะก็ตัว Ethereum เองเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่า เขาจะเปลี่ยนเป็น Proof Proof of Stake อยู่แล้วนะ Ethereum สองจุดศูนย์ นะดังนั้นเนี่ยการปรับปรุงในเรื่องของการใช้ พลังงานใน network ของเขาเนี่ยก็จะดีขึ้นไปนะแต่ว่า ดู ตัวปัจจุบันตอนนี้ตัว Avalanche เนี่ยก็ในแง่ของพลังงานที่ใช้เนี่ยก็ ดีกว่านะตัว Solana ตัว Ethereum แล้วก็ตัว Bitcoin ด้วยนะ นอกจากนั้นเนี่ยตัว Avalanche เนี่ยเขายังมี Bridge นะที่จะทำให้ตัว Total Value Lock เนี่ยอาจจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะเพราะว่านอกจากตัว Total Value Lock ของตัว Avalanche ที่ถูกล็อกอยู่ใน Ecosystem อยู่ในตัว Blockchain ของตัว Avalanche แล้วเนี่ยการที่เขามี Bridge เนี่ยก็สามารถที่จะถูกไปล็อกบนตัว Blockchain ตัวอื่นๆได้ด้วยนะนี่ก็เป็นหน้าตา ตัว Bridge ของเขานะที่สามารถที่จะ ส่งตัว Avalanche เนี่ยจากเครือข่ายของตัว Avalanche ไปหาตัว Blockchain ตัว Network ตัวอื่นๆได้ด้วยนะ นอกจากนั้นตัว Avalanche นะก็ ตัว DeFi Kingdom นะซึ่งทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่า DeFi Kingdom เนี่ยเป็นโปรเจกต์ Play to Earn ตัวหนึ่งที่รันบนตัว Harmony นะ เขาก็มีแผนนะว่าจะมา รันบนตัว Avalanche Blockchain ด้วยเหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยตัว Avalanche ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่นี่ก็เป็นนี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ ตัว total value ของตัว Avalanche นั้นเนี่ย ก็จะสามารถที่จะ เพิ่มสูงขึ้นได้นะในอนาคตนะเราลองมาดูราคาของตัว เอ่อ Avalanche กันบ้างนะว่าในช่วงที่เทรนขาลงตอนนี้ Avalanche เนี่ยอยู่ที่จุดไหนแล้วก็ มีโอกาสที่จะลงไปได้ถึงจุดไหนได้บ้างนะปัจจุบันนี้ราคา Avalanche เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ อ่าเจ็ดสิบเก้าเหรียญนะเจ็ดสิบเก้าเหรียญนะก็อยู่ในเทรนที่ย่อต่ำลงมาแล้วก็มาแตะแนวรับที่ตรงนี้เลยนะก็คือที่ประมาณเจ็ดสิบเก้าเหรียญนี่แหละแต่ว่า เอ่อก็ยังซึ่งก็ยังไม่ทะลุเส้น ดี เอ็ม เอ สองร้อยลงมาอยู่นะ ถ้าทะลุลงมากว่านี้เนี่ยผมคิดว่าคงมาแตะที่เส้น ดี เอ็ม เอ สองร้อยตรงนี้นะที่ประมาณเจ็ดสิบสี่นะถ้าย่อต่ำลงไปกว่านั้นก็จะมีแนวรับต่อไปที่ประมาณเจ็ดสิบแปดเหรียญนะแล้วก็ เอ่ออยู่ที่ประมาณ อ่าอยู่ที่ประมาณแนวรับต่อไปนะถ้าทะลุเส้น ดี เอ็ม เอ สองร้อยตรงนี้ลงมาก็จะคงอยู่ที่ประมาณหกสิบเจ็ดเหรียญนะแล้วก็มาที่ห้าสิบเจ็ดเหรียญนะครับ โอเคนั่นก็เป็นตัว Avalanche นะ อีกตัวหนึ่งก็อยากจะอัปเดตนะตัว Cardano นะเมื่อวานผมเองก็ได้พูดถึงตัว Cardano ด้วยเหมือนกันนะตัว Cardano เองก็มีการเปรียบเทียบนะค่าจำนวนเอ่อ volume นะแล้วก็ค่า fee นะครับ transaction volume นะที่ที่เกิดขึ้นนะเทียบกับตัว Ethereum นะว่าเอ่อ transaction volume นั้นเนี่ย ของตัว Cardano นั้นเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ เรียกว่าแซง Ethereum ขึ้นมานะในขณะที่ ค่า fee นั้นต่ำกว่านะค่า fee ต่ำกว่า Ethereum ค่อนข้างเยอะนะประมาณค่า fee ต่ำกว่าประมาณห้าร้อยหกสิบแปดเท่านะถูกกว่าห้าร้อยหกสิบแปดเท่านะแต่จำนวน transaction ที่เกิดขึ้น นั้นเนี่ยก็ยัง มากกว่านะผมคิดว่า นี่ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นนะว่าการ adoption การใช้นะมี dApplication ต่างๆเข้ามารันบนตัว Cardano แล้วก็มี activity ต่างๆนะที่เกิดขึ้นนะบนเครือข่ายของตัว Cardano มากขึ้นนะแล้วก็ถ้าเราจะดูตัว อันนี้เป็นตัว address นะเป็นตัว จำนวน address ใหม่ๆจำนวน wallet ใหม่ๆที่เกิดขึ้นบนเครือข่ายตัว Cardano เนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นนะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะปัจจุบันเนี่ยมี address ใหม่เพิ่มขึ้นมาทุกวันเนี่ยเยอะเลยนะประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน address นะต่อวันนะ นั่นก็แสดงให้เห็นว่ามีการ adoption การใช้ ตัวเครือข่ายของตัว Cardano นั้นเพิ่มสูงขึ้นนะซึ่งถ้าเราจะดู ecosystem ของตัว Cardano นั้นเนี่ยยังมี หลายๆโปรเจกต์นะที่รอที่จะมา launch บนตัว Cardano นะครับแล้วก็ถ้าเราจะดูในตัว total value lock นะของตัว Cardano เนี่ยปัจจุบันเนี่ย ตัว total value lock เนี่ย ก็มี มูลค่าประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านเหรียญนะก็เพิ่มสูงขึ้น สิบสองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะในรอบเจ็ดวันที่ผ่านมานะปัจจุบันนี้มี ประมาณแค่ห้าโปรโตคอลเองนะที่ มีการ launch ตัว Mainnet ออกมาแล้วแล้วก็มีตัว ADA เนี่ยไปถูกล็อกไว้นะก็มีตัว SundaeSwap MuleSwap เอฟ วาย Finance นะ Uniswap นะแล้วก็ตัว เอ เด็กซ์ นะแต่ว่าอย่างที่บอกก็ยังมีอีกหลายๆตัวนะที่ ยังอยู่ในเฟสที่เป็น Testnet อยู่นะแล้วก็ จะมีการเพิ่มเข้ามานะใน Ecosystem ของตัว Cardano ด้วยนะ นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากตัว DeFi ต่างๆ ที่อยู่บนเครือข่ายของตัว Cardano นั้นเนี่ยเขาก็ยังจะมี bridge นะตัว Neoverse นะที่จะขยายนะตัว Ecosystem ของตัว Cardano เนี่ยเชื่อมต่อไปยังตัว Smart Contract ตัวอื่นๆได้ด้วยนะซึ่งนั่นก็จะเป็นผลดีนะให้กับตัว Cardano นะที่จะถูกล็อกมี Total Value Lock เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะนอกจากตัว ADA ที่ถูกที่ถูก stake ไว้ในแต่ละ pool แล้วเนี่ยตัด supply ออกไปเนี่ยก็ยังจะมีตัว ADA บางส่วนที่ถูกล็อกใน DeFi ที่ถูกตัดตัด supply ออกไปด้วยเนี่ยที่อยู่ในเครือข่ายของตัว Cardano ด้วย แล้วก็ที่จะอยู่ในเครือข่ายของตัวบล็อกเชนตัวอื่นๆด้วย โดยมีตัว Neoverse เนี่ยเป็นตัว bridge ที่จะเชื่อมต่อให้นะ นั่นก็เป็นตัว Cardano นะ แล้วก็นอกจากนั้นตัว Cardano เองเนี่ยก็ยังจะปัจจุบันนี้ตัว Cardano ยังไม่ได้มีตัว stablecoin ที่อยู่บนตัวตัวเครือข่ายของตัว Cardano ที่ถูกใช้งานแล้วนะก็อยู่ในช่วง develop อยู่นะ โดยมีทาง COTI เนี่ยเป็นคนที่จะ issue นะตัว stablecoin ตัว Djed ให้นะ แล้วก็นอกจากตัว Djed แล้วเนี่ยก็ยังจะมีอีกตัวหนึ่งนะที่เป็น stablecoin คือตัว Ardana นะก็เป็นจะเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็น stablecoin อีกตัวหนึ่งนะที่จะมารันบนตัว Cardano Ecosystem นะ ผมไม่แน่ใจเป็นตัว Ardana หรือเปล่านะที่เป็น ที่จะเป็น stablecoin อีกตัวหนึ่งนะที่จะรันบนตัว Cardano จำชื่อไม่ได้นะว่าอีก stablecoin อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวไหนอ่าตัว Ardana ตัวนี้นะ ถูกไหมก็จะเป็น stablecoin ตัวหนึ่งเหมือนกันนะที่มารันบนเครือข่ายของตัว Cardano นะ ตัว Pavia เองก็เป็นตัวเอ่อ Metaverse ตัวหนึ่งนะคล้ายๆกับตัวเอ่อ Decentraland แล้วก็ The Sandbox ของ Ethereum นะตัว Pavia เองก็จะเป็น Decentraland อีกตัวหนึ่งเป็นตัว Metaverse ตัวหนึ่งที่จะมา top up บนเครือข่ายของตัว Cardano นะปัจจุบันเนี่ยเขามิ้นตัว เอ็น เอฟ ที ออกมาแล้วนะ เก้าหมื่นสามพัน เอ่อ เอ็น เอฟ ที Land เนี่ยนะ ก็เหลือประมาณ เจ็ดพัน นะเขามีทั้งหมด หนึ่งแสน เอ็น เอฟ ที Land นะเหลือประมาณ เจ็ดพัน เอ็น เอฟ ที ที่ยังไม่ได้มิ้นออกมานะใครที่ สนใจอยากจะซื้อตัวที่ดินนะตัว land ตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้ในตัวแพลตฟอร์ม ซี เอ็น เอฟ ที นะของตัว Cardano นะเรามาดูราคาของตัว Cardano กันบ้างนะว่าปัจจุบันนี้ราคาของตัว Cardano เนี่ยอยู่ที่จุดไหนจุดไหนนะปัจจุบันเนี่ย ADA เองเนี่ยอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ประมาณจุดเก้าเหรียญนะจุดเก้าเหรียญนะแล้วก็ จริงๆช่วงประมาณจุด เก้าเนี่ยถึงประมาณหนึ่งเหรียญเนี่ยเป็นแนวรับที่สำคัญเลยนะซึ่งถ้าหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ยผมคิดว่า ถัดไปเขาคงอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด เหรียญนะซึ่งตรงนี้มีแนวรับอยู่ตรงนี้อยู่นะแล้วก็ถ้าต่ำลงไปกว่านั้นก็อยู่ที่ประมาณจุดหกนะแล้วก็จุดสี่แล้วก็จุดสามเหรียญแต่ผมคิดว่า worst case ไม่น่าจะต่ำไปกว่าจุดแปดนะจุดแปดเหรียญนะหรือว่าประมาณแปดสิบเซนต์นะทุกครั้งที่มาแตะตรงนี้เนี่ยก็วิ่งกลับขึ้นไปได้ทั้งหมดตลอดเลยนะ นั่นก็เป็นภาพรวมนะทั้งตัวเอาคอยนะที่อยากจะมาแนะนำว่าถ้าเกิดเราจะมีมีวิธีการที่จะเลือกเอาคอยเนี่ยจะมีวิธีการที่จะเลือกยังไงบ้างนะโดยรวมๆแล้วเนี่ยวันนี้ก็ย่อทั้งตลาดนะจริงๆไม่ใช่แค่คริปโตนะตลาดหุ้นเหมือนกันนะก็ยังย่อเหมือนกันตอนนี้ก็ยัง ในระหว่างที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยก็ย่อต่ำลงมาเรื่อยๆนะ Bitcoin ยังอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะ ตลาดหุ้นเองก็ต้องดูว่าเปิดตลาดที่อเมริกาเปิดตลาดจะจะเป็นยังไงแต่ถ้าเราดูที่ Pre-market เนี่ยก็ยังแดงอยู่นะตัวนี้ก็เป็นอีก indicator ตัวหนึ่งที่ชี้เห็นว่าถ้าเปิดตลาดมาก็คงจะแดง แบบนี้นะ ก็เป็นก็เป็นภาพกว้างนะที่ ส่งผลกระทบกับ ทั้งตลาดเลยทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดคริปโตนะ โอเควันนี้ผมคงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสนับสนุน ช่องผมได้นะใต้คลิปวิดีโอนี้นะปุ่มสมัครหรือว่าปุ่มจอยนะสำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ